สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ แล้วก็ เม่าทุกคนนะครับ พบกับเม่าเรคคอร์ดนะครับเหมือนเดิมนะครับ ครับ รายการเมนูเทรดนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็เริ่มสนใจเรื่องการลงทุนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เนื่องจาก work from home หรือว่าอะไรกันนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับในการที่จะ ได้เข้ามาศึกษานะครับ เกี่ยวกับหุ้นนะครับ เราจะมาพูด ถึง เรื่อง หุ้นกันต่างๆดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เล่นหุ้นนะครับ ต้องใช้เงินยังไงครับ ต้องใช้เงินเย็น หรือว่า ใช้เงินร้อน <laughs> คือเล่นหุ้นนะครับ ต้องใช้เงินเย็นนะครับ เงินเย็นในที่นี้ก็ไม่ใช่เงินญี่ปุ่นนะ แล้วก็ไม่ใช่ เงินที่แช่ในตู้เย็นนะครับ ก็เป็นเงินที่ นอกเหนือจากที่เราเองเนี่ย จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นเราได้เงินเดือนมานะฮะ แล้วเราจับจ่ายใช้สอยในแต่ละเดือนของเราเนี่ยแล้วมันเหลือ จำนวนเงินกี่บาทกี่บาทก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมันนอกเหนือจากการที่เราจ่ายหนี้ในแต่ละเดือนแล้วนะครับ นั่นก็คือยังไม่ใช่เงินเย็นที่แท้จริงนะครับ เงินเย็นจริงๆก็คือเป็นเงินที่ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายและ เป็นเงินที่เหลือจากการ ที่เราสำรอง ฉุกเฉินแล้วนะครับ คือเราเองจะต้อง มีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อ อนาคตนะครับ ถ้าเผื่อเราไม่ได้ทำงานแล้วเราจะมีเงินตรงเนี้ยที่เราไม่ได้เข้าไปยุ่ง หรือว่าเป็นเงินที่แบบว่าเวลาถ้าเรามีปัญหาฉุกเฉินไม่ต้องไปดึงเงินตรงนี้มาใช้ จะขาดทุนหรือจะหายไปก็ไม่มีผลกับชีวิตเราในอนาคตนะครับ อันนี้คือเป็นเงินเย็น นะฮะ ส่วนใหญ่คือเราจะสำรองประมาณ6เดือนนะครับ สำรองไว้ประมาณ6เดือน หรือ เป็นเงิน ถ้ามันไม่ได้เงินเย็นจริงๆนะครับ ก็เป็นเงินที่เราสะสมแล้วกันนะครับ เป็นเงินที่เราสะสมในแต่ละเดือนครับ เช่นสมมุติเราเหลือจริงๆละคือเดือนละพัน ก็เก็บเดือนละพันครับ เดือนละพันเนี่ยเราสามารถเก็บแบบเก็บเงินสดแล้วค่อยเอามาเล่น ก็ได้นะหรือ เป็นการเก็บแบบ DCA นะครับ ก็คือเลือกหุ้นนะครับที่ดีนะครับ และมีปันผลหรือเป็นหุ้นที่ดีที่อยู่ในเซ็ต50นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆซื้อนะครับ เป็นการซื้อเศษหุ้นก็ได้ถ้าเราจะซื้อเองนะฮะ หรือ เป็นการซื้อแบบออมในหุ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายบลจ.นะครับ ที่มีออมในหุ้น เช่นไทยพาณิชย์นะครับ ฟิลิป อะไรพวกนี้นะฮะ ถ้า เราไม่อยาก ไปฝากเขาออมนะครับ เราออมเองได้ไหมก็ได้นะครับ ก็คือเราเปิดพอร์ตบัญชีหุ้นแล้วนะครับ เรียนรู้วิธีการเปิดสตรีมมิ่งในการที่จะเทรดหุ้นในการจะซื้อหุ้นนะครับ เราเก็บเงินนะครับเข้าพอร์ตนะครับเดือนละพันเก็บไปเลยนะครับเดือนละพัน ซื้อทุกเดือนนะตอนนั้นเลยก็ได้นะครับอันนี้อีกอย่างหนึ่ง หรือ นะฮะซื้อ แบบว่าสะสมไว้ประมาณสัก เดือนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เดือนหนึ่งครับเหมือนกับเก็บไว้นะครับประมาณสัก3เดือนหรือ4เดือน ได้สัก 3,000 4,000 แล้วค่อยซื้อ1ครั้ง 3,000 4,000 ซื้อ1ครั้งก็ได้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ย การซื้อเดือนหนึ่ง1ครั้งบางทีอาจจะเร็วเกินไปนะครับบางทีหุ้นยังไม่ได้ หุ้นมันขึ้นช่วงพีคเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบนะครับแต่บางครั้ง3เดือนเนี่ยมันจะมีช่วง swing high swing low ครับเราก็อาจจะมี ในช่วงนั้นก็ได้นะครับที่ได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ อันนี้เงินเย็นเนาะ แล้วก็ ข้อที่2นะครับ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการลงทุนนะครับ ในการลงทุนนะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มแรกเลยนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ อย่าใช้เงินเยอะนะครับในการเริ่มเล่น ถ้าคุณยังไม่มีความรู้เลยนะครับ หรือถึงแม้คุณจะศึกษามามากพอก็ตามนะครับ แต่การศึกษานั้นไม่ได้ใช้เงินจริงในการลงทุน เก่งแค่ไหนนะครับก็ต้องพ่ายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพ่ายนะครับ ให้เราพ่ายแต่น้อยครับ ก็คือใช้เงินน้อยๆแหละครับในการเล่น ประมาณสัก 2,000 5,000 ก็ได้นะครับในการเล่น ในการซื้อหุ้นนะครับแต่ละตัวถ้าเราซื้อหุ้นใหญ่ไม่ได้ เลยในเงิน 5,000 ก็ไม่ต้องซื้อหุ้นใหญ่นะครับแต่ซื้อหุ้นนี้เป็น ในราคาที่มันซื้อได้นะครับ แล้วหัดเรียนรู้นะครับเทคนิคหรือเรียนรู้การลงทุนนะครับศึกษาข้อมูลไปกับมันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงหัดลอง เล่นไปก่อนนะครับ ให้เวลากับมันไปก่อน เราจะได้รู้ว่า เวลาเราใช้เงินจริงเรามีความรู้สึกยังไงนะครับ เวลากำไรเวลาขาดทุนนะครับ เราเล่นไปนานๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับผล บวกหรือลบนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับในการลงทุน ค่อยๆหัดไปก่อนนะครับ ขณะผมลงทุนมา ก็ใช้เวลาระยะเวลาประมาณ 3-5 ปีนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับก็ประสบการณ์เองไม่เยอะนะครับบอกตรงว่าไม่เยอะ ถามว่ากำไรเยอะไหม <laughs> ไม่ครับ ก็เป็นเม่าเหมือนกันนะคุณนะครับโอ้โหแล้วมาสอนกูทำไมวะคือ ที่มาพูดก็คือว่าเราก็แค่เป็นการ เหมือนกับตามชื่อช่องเลยครับเป็นเม่าเรคคอร์ดนะครับผมเองก็อยากเก็บนะครับ บันทึกนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับผมเหมือนกันนะครับแล้วก็ แชร์เพื่อนๆไปในตัวนะครับ ก็ไม่ได้ว่าเก่งมากอะไรนะครับก็ เวลาเพื่อนๆมาดูนะครับก็แบ่งๆ ปันกันนะครับว่าเอ้ยเรา สนใจตัวนี้ว่ะแล้วคุณไปดูมาสิว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณก็ไปศึกษาต่ออีกทีนะครับไม่ใช่ตามผมทั้งหมดนะครับ เอาเป็นว่าไม่ควรใช้เงินเยอะแล้วกันนะครับในการลงทุนนะครับช่วงประมาณ 3-5 ปี ผมตอนที่ผมเริ่ม 3-5 ปีผมใช้เงินประมาณ เก็บครั้งละ 5,000 นะครับก็ทั้งหมดเป็นเงินก็ ทำไปทำมาก็อยู่เรื่อยๆก็ประมาณ 3,000 บ้าง 5,000 บ้างหมื่น หนึ่งบ้าง 50,000 บ้างแล้วก็สูงสุดก็เป็นแสนนะครับ ก็คือเงินมันไม่ใช่เงินเย็นนะครับสำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่เงินเย็น พอเราไม่ได้เอาเงินเย็นมาลงทุนเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบต่อ จิตใจเราครับเวลาขาดทุนหรือเวลาอะไรนะครับ ก็ไม่อันนี้คือเป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่อยากให้ถ้าเพื่อนๆมาเล่นก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆมาแชร์ประสบการณ์ ในการเป็นเม่าของผมเนี่ย ว่าเราเล่นอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นยังไงนะครับเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องอื่นต่อไปนะครับ <coughs> อย่างที่3นะครับ ข้อที่3ถ้าขาดทุนนะครับต้องทำยังไง นะครับ ขาดทุนต้องทำยังไง ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับบางครั้งการจะคัดเงินเป็นเรื่องยาก ผมเองก็เป็นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นนะครับเป็นเรื่องยาก คัดทีเสียเงิน อย่างมุดไป 5,000 นะครับลงไป 5,000 เสีย500เสีย 1,000 ยากครับเพราะว่าอะไรมันกินเงิน ไม่ใช่อย่างนี้เลยไม่ใช่ 5,000 นะ สมมติว่าเราลงไป100,000เงี้ยเราเสีย 5,000 นะ มันเยอะนะครับ 5,000 แต่ ถ้าเราไม่ตัดขาดทุนไปเนี่ย จาก 5,000 มันจะกินไปเป็นหมื่นนะ ให้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเวลาเราขาดทุนเนี่ยแล้วเราสามารถทำกำไรกลับคืนมาครั้งต่อครั้งเนี่ยเราทำกำไรได้เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ผมเองเนี่ยตอนหลังๆมาเนี่ยผมตัดขาดทุนที่ประมาณ 3% หรือ 5% หรือบางครั้งเนี่ยแค่ 2-3 ช่องผมก็หนีแล้ว มันแล้วแต่การลงทุนนะครับว่าเราเก็งกำไรหรือ เล่นรอบนะครับหรือเป็น VI นะครับสำหรับผมเนี่ย ผมเป็นเก็งกำไรแบบ เป็นเหมือน day trade ไปเลยนะ แต่เราไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นเนี่ยตอนหลังคือ ผมเองก็พยายามจะปรับตัวเองให้เป็นการเล่นรอบนะครับ เพราะว่าบางครั้งอ่ะการกำไรนิดเดียวครับเวลาโดนขาดทุนเนี่ย มันก็จะกินกำไรผมไปนะ ปีนี้ทั้งปี ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงครึ่งปีมาเนี่ยนะครับ จากกำไรผมหลายบาทนะครับผมก็โดนตลาดเอาคืนนะ พอสมควร ไปมาก็เหลือกำไรไม่เยอะ ก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วมึงไงวะ มึงไม่ต้องเล่นบ่อยก็ได้นะ ถึงจังหวะที่มัน อย่างที่เขาบอกครับมันแพนิคแล้วค่อยหาซื้อก็ได้ หรือมันลงไปเยอะๆแล้วเราค่อยซื้อ ก็ได้นะครับแล้วก็ถือให้มันนานหน่อย ไม่ใช่ถือ วันนี้อาทิตย์หน้าขายอะไรอย่างนี้ครับ แต่ มันก็แล้วแต่เรานะครับเพราะว่า ในการ เช็คการบ้านหุ้นในแต่ละวันนะครับเราก็เช็คทุกวันนะครับ เราก็เห็นหุ้นทุกวันเราทำการบ้านทุกวัน เราก็จะเจอเทคนิคการเล่นในแต่ละวันไปนะครับ ใช้การแบ่งพอร์ตก็ได้นะครับสำหรับการเล่นนะครับถ้าจะเก็งกำไรก็ไปอีกพอร์ตหนึ่งเป็น เล่นรอบ VI ก็มาอีกพอร์ตหนึ่งอย่างนี้ครับก็จะทำให้ mindset ของเราก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่จะสับสนหรือเปล่านี่ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็รวมพอร์ตเป็นพอร์ตเดียวละนะครับแล้วก็เพราะว่าเงินเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เป็นว่าการขาดทุนเนี่ย ต้อง cut ครับ ไม่ว่าจะ VI ไม่ว่าจะเล่นรอบไม่ว่าจะเก็งกำไรครับ การ cut ของแต่ละ คนก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าคุณยอมรับการขาดทุนได้ที่ 15% คุณก็ยอม cut 15% ครับถ้าไม่ต่ำกว่า 15% ก็ไม่ cut อย่างนั้นก็ได้ครับเพราะบางทีมันเด้งขึ้นไป เกินราคาที่ เด้งขึ้นไปกลับคืนแล้วเกินราคาเราจนกำไรก็มีนะครับเราบ่อยด้วยนะครับผมนี่โดนประจำแต่ถ้าไม่คัดเองนะครับเราไปเจอหุ้นที่มันไม่ดีนะครับมันไม่กลับมาเลยก็มีนะครับ พี่ที่ผมรู้จัก แล้วก็ทำงานด้วยกันนะฮะ ซื้อ อันนี้มันเป็นอดีตนะผมพูดได้นะครับเป็น ITD นะครับตั้งแต่ราคา6 บาทนะทุกวันนี้เหลือบาทหนึ่ง ผมชวนคัดแกไม่ยอมคัดนะฮะ ก็ คิดดูครับจาก6 บาทเหลือบาทหนึ่ง บางครั้งนะครับ การตัดแขนตัดขาแต่เรามีชีวิตรอดนะครับ ถ้าเราค่อยไปเสริมมันใหม่ครับเป็นแขนเหล็กก็ได้ครับเป็นปีกเหล็กนะประมาณนั้น ค่อยๆเรียนรู้ครับผม อย่างที่4นะครับ Money Management นะครับ Money Management นะครับคืออะไร ก็คือการรู้จักการจัดการพอร์ตจัดการเงินนะครับของเรานะครับ ว่าเรามีจำนวนเงินเท่านี้นะครับ เราจะเล่นยังไงนะฮะ ถ้าเราทุ่มหมดตัวนะครับ ถ้าผิดก็ผิดเยอะครับแต่ถ้ากำไรก็กำไรเยอะ แต่มันจะซื้อหุ้นกำไรได้ทุกครั้งนะ มันไม่มีทางนะผมเคยครับเคยทุกวันนี้ผมบางทีผมก็มีนะครับบางอารมณ์ มันห้ามยากนะครับอารมณ์ ต้องพยายามทำเหมือนกันนะ อย่า all in นะครับถ้าเราไม่มั่นใจ หรือจะมั่นใจก็ตามนะครับต้องรู้จักจัดการเนาะ แบ่งเงินนะครับ มี100,000ก็แบ่งสัก3ตัวก็ได้ครับตัวละ 30,000นะครับ แล้วก็ได้สัก2ตัวนะครับอีกอันนึงก็ถือเงินสดเก็บไว้นะครับ บางครั้งเนี่ยหุ้นที่เราถืออยู่นะครับมัน เกิดช่วง วิกฤตนะครับแล้วมันราคาหุ้นมันตกใจนะครับตกลงมาราคาต่ำมากๆจนจากที่เรากำไร 10% กลายเป็นขาดทุน 15% เราจะได้มีเงินตรงนี้นะครับไปช้อนกลับคืนเราทำให้เรา เพิ่มกำไรขึ้นมาในตัวเองได้นะครับพยายามถือเงินสดให้อยู่ในพอร์ตไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ควร เล่นในจุดที่ไม่ควรเล่นนะครับเช่นช่วงนี้นะครับ ตลาดมันไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็พักบ้างอะไรบ้างครับหรือว่าเล่นให้น้อยอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการจัดการเงินนะครับ ไม่ผีผามเข้าไปเล่นมากจนเกินไป อันนี้สำคัญจริงๆก็สำคัญที่สุดนะครับ จากที่ผมเล่นหุ้นมานะครับ ตัวนี้สำคัญที่สุด Money Management นะครับ ถ้ารู้จักการจัดการ เงินในพอร์ตที่ดีนะครับ การขาดทุนของคุณจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ mindset อะไรของคุณก็จะดี หลายๆอย่างนะครับมี2อย่างครับก็คือ money management กับ mindset นะครับนี่ผมไม่ได้พูดเรื่อง mindset เนาะครับ สำหรับอัน คลิปนี้นะครับ อย่างที่5นะครับ คือการศึกษาเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็คือสำคัญอยู่แล้วครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ยังควรเรียนรู้อยู่นะครับผมเองก็มีหนังสืออ่านเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆนะครับ ฟังคลิปของแต่ละเซียนแต่ละกูรูก็ยังต้องฟังอยู่ครับก็คือก็เหมือนกันกับทุกท่านนะ ก็ยังต้องฟังอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเขาคิดยังไงนะครับ เขาถูกไหมเราผิดไหม บางทีเนี่ยครับ อย่างหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ครับผมทำงานเกี่ยวกับบริษัทอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ถามว่ารู้เรื่องไหมว่าตอนนี้จะขึ้นก็ไม่รู้มากนะครับแต่จากประสบการณ์นะครับเงินบาทอ่อนทีไรแม่งเด้งทุกที แล้วก็กลัวเซ็ตนะครับ แล้วก็เซ็ตเหมือนมันเหมือนจะลงเหมือนจะอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่กล้าเล่นนะครับ แล้วกูรูก็บอกว่าให้ขายซะอะไรหุ้นอิเล็กทรอนิกส์มันยังไม่ฟื้นบ้างไม่อะไรบ้างนะครับ แต่เราคิดว่ามันใช่แหละกราฟช่วงนี้มันต้องขึ้นนะดูจากกราฟมันฟอร์มตัวแล้วมันน่าขึ้นมาก เราก็เลยบางทีเราเชื่อกูรูครับ แล้วก็เราก็อ่ะเป็นไง ผลท้ายแม่ง กูแม่ง ถ้ากูรู้ตอนนี้กูใส่ไปนี่ก็สบายตัวแล้วครับ คือไม่น่าเชื่อมากครับ บางอย่างก็เราถ้าเราอยู่กับมันนานๆเราก็รู้เหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ควรฟังเขาเยอะหรอกครับ ก็คือฟังหูไว้หูนะครับ แล้วก็หา mindset trade ที่จะเทรดเป็นของตัวเองนะครับ หา mindset หาเทรด setup เป็นของตัวเองนะครับ รู้ว่าช่วงนี้กำลังควรจะเล่นหุ้นอะไร ช่วงนี้อะไรมาอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ควรหนีจากตลาดนะครับ ก็ดูอยู่ทุกวัน อย่างตอนนี้ผมก็จริงๆผมดูมาตั้งนานนะครับ ถ้าดูในตัวหุ้นรายวันของผมนะครับ จะเห็นได้ว่า ผม เชียร์เกี่ยวกับรับเหมากับ อิเล็กทรอนิกส์มาก่อนที่มันจะขึ้นแรงวันนี้ด้วยเมื่อวานด้วยซ้ำนะ เมื่อวานวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่10 กรกฎาคมนะครับ จริงเราแนะนำมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ แต่ สภาพเซ็ตมันไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับ ผมเองก็เลยปล่อยออกมานะครับ จริงๆผมถือ SVI อยู่นะครับ ผมก็เลยอ่ะปล่อยออกมาก่อนแล้วกันนะฮะ ถือเงินสดไปก่อนนะครับ เราดูสถานการณ์ตลาดนะฮะ ก็เสียดายนะครับลูกนี้ก็ถือไปเรื่อยดีกว่านะ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ค่อยปล่อยออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะยอมขาดทุนไหวไหมนะครับขาดทุนเยอะๆได้หรือเปล่าถ้าเผื่อมันลงแรงนะครับเวลามันขึ้นมันขึ้นแรงเวลาลงก็ลงแรงครับ ถ้าเราไม่อยากขึ้นแรงลงแรงก็ไปซื้อหุ้นที่มันค่อยๆขึ้นนะครับตึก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 ไป เช่นวาอัพเช่นวาอะไรเงี้ยครับลงก็ลงเทียลงลงทีนิดขึ้นขึ้นทีนิดนะครับ ประมาณนั้น หรือซื้อ พวกตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้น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 ลงช้านะครับกำไรก็น้อยลงตาม สภาวะนะครับแต่ถ้าเราเล่นหุ้นเป็นหุ้นตัวเล็กก็ ขึ้นไวลงไวครับ แต่ขาดทุนให้ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ฟัง คลิปฟังความรู้ต่างๆจากเพื่อนๆนักลงทุนนะครับแล้วก็ไปตึกตองไป ไล่เรียงเอานะครับผมแต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ก็อาจจะเหมือนกันบ้างก็เสร็จก็ถือว่าตรงนี้อาจตรงกันนะครับก็ติ๊กไปนะครับทำแล้วได้ผลไหมได้ผลได้ก็โอเคนะครับเขียนไว้ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็ ถามได้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ